สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรื่องใหม่นะคะ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน่วยการเรียนรู้เรื่องใหม่ที่วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร นะคะ อ่าก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ เรามาทายกันก่อนดีกว่าว่า หัวข้อเรื่องเราจะเป็นเรื่องอะไร ไหนมีใคร คนมีใครจะทายคุณครูเหมียวไหมคะ คนไหน อ่ะเดี๋ยวครูเหมียวกดแผ่นป้ายออกทีละอัน แล้วก็ถ้าคนไหนรู้คำตอบให้เปิดไมค์มาตอบเลยนะคะ อันแรกอ่า
ผีเสื้อ
อ้าวมีคนตอบแล้ว แค่แผ่นป้ายแรก
ผีเสื้อ
ถูกต้องค่ะ
ผีเสื้อ
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมนะอ่ะเดี๋ยวดูอีกอันนึง
ค่ะ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
อ่ะมีแต่คนตอบผีเสื้อ
ผีเสื้อ
อ่าคำตอบคือ ผีเสื้อค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ จะเรียนเกี่ยวกับผีเสื้อนะคะ โดยอยู่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยเรื่องผีเสื้อแสนสวย อ่าวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับผีเสื้อกันค่ะ โดยเรื่องที่เราจะเรียนเรื่องแรกเกี่ยวกับผีเสื้อในสัปดาห์นี้นะคะ คือเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อ ว่าคุณผีเสื้อของเราน่ะเกิดมาอย่างไรนะคะ เราจะมาดูวงจรชีวิตของคุณผีเสื้อกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ผีเสื้อนะคะเกิดมาจากไข่นะคะ ไข่เวลาผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะอ่าเขา ผสมพันธุ์กันเขาก็จะออกไข่มา ซึ่งไข่เนี่ยสังเกตนะคะว่าเวลาออกไข่เขาจะชอบออกไปออกไข่บริเวณใบไม้ค่ะ เพราะว่าเมื่อตัวอ่อนของไข่ฟักออกมาแล้วเนี่ยก็จะต้องกินใบไม้เป็นอาหารนะคะ โดยเราจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าตัวอ่อนข้างในจะฟักออกมานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ ออกไข่ตรงใบไม้ เพราะเวลาใบไม้นะคะ ใบไม้จะช่วยบังไม่ให้สัตว์ตัวอื่นมองเห็นไข่ค่ะ เพราะว่าสัตว์ตัวอื่นเนี่ยชอบกินไข่ผีเสื้อมากเลยค่ะ ฉะนั้นคุณพ่อแม่ผีเสื้อก็จะต้องไปออกไข่ตามใบไม้ เพื่อที่จะได้หลบไม่ให้สัตว์ตัวอื่นนะคะ มาเจอไข่ผีเสื้อค่ะ เมื่อนะคะผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งไข่ผีเสื้อก็จะ ฟักออกมาเป็น ฟักออกมาเป็นตัวอะไรเอ่ย มีใครรู้ไหมตัวอะไรลูก
หนอน
อ่าอลิสตอบมาแล้วหนอนอ่าถูกต้องค่ะหนอนนะคะ
หนอนค่ะ
หนอนหรือหนอนผีเสื้อนะคะเมื่อฟักออกมา
หนอน หนอนหนอน
ค่ะออกมาเนี่ยตัวหนอนเนี่ยจะมีออกมาได้หลายพันมากขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดว่าหนอนนั้นเป็นชนิดอะไรอย่างเช่นบางตัวเนี่ยที่เด็กๆคุ้นเคยก็จะเป็นหนอนสีเขียวอวบอ้วนบางตัวเป็นหนอนสีน้ำตาลบางตัวมีหนามด้วยนะคะหนามอ่อนๆนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์เมื่อหนอนโตขึ้นมาเนี่ย หนอนก็จะอยู่ได้ประมาณ ครึ่งเดือนค่ะประมาณสิบห้าวันนะคะแล้วแต่พันธุ์บางพันธุ์อยู่ได้นานกว่านั้นนะคะ หนอนก็จะใช้เวลานี้ในการกินใบไม้นะคะเพื่อที่ร่างกายเขาจะได้เติบโตขึ้นมานะคะ อ่ะ เมื่อหนอนของเรากินอาหารเพียงพอแล้วเขาอยากจะกลายเป็นผีเสื้อเขาก็จะต้อง เปลี่ยนร่างกายของเขาให้มีปีกใช่ไหมคะแต่ก่อนที่จะมีปีกล่ะเราจะทำยังไง นะคะเราจะต้อง ให้คุณผีเสื้อไปจำศีลนอนพักผ่อนนะคะหรือเราเรียกกระบวนการนี้ว่าดักแด้ เวลาที่คุณหนอนผีเสื้อใกล้ที่จะกลายเป็น ผีเสื้อเต็มตัวคุณหนอนก็จะรีบกินอาหารเป็นพิเศษจะกินอาหารเยอะมากใบไม้จะกินเยอะกว่ากว่าปกตินะคะเพื่อที่จะได้สะสมอาหารในร่างกายนะคะเพราะว่าตอนที่เป็นดักแด้แล้วเนี่ยคุณหนอนจะไม่สามารถออกไปไหนได้จะต้องนอนนิ่งๆสงบเพื่อที่ตัวของคุณหนอนจะได้เปลี่ยนร่างกายเป็นผีเสื้อนะคะ โดยหลังจากที่กินอาหารจนครบแล้วหนอนก็จะสร้างนะคะสร้างรังขึ้นมาส่วนตัวเองก็จะห่อหุ้มอยู่ข้างในเป็นใยไหมนะคะเรียกว่าดักแด้ค่ะ คราวนี้ดักแด้นะคะบางบางสายพันธุ์สามารถนำไปทำอย่างอื่นได้อย่างเช่นหนอนไหม เวลาหนอนไหมสร้างดักแด้เราสามารถเอารังดักแด้นะคะไปทำเป็น ใยไหมแล้วทอเป็นเสื้อผ้าได้นะคะตอนช่วงงานลอยกระทงของฉะเชิงเทราจะชอบมีนิทรรศการเกี่ยวกับ หนอนดักแด้นะคะมาให้ดูคุณครูเหมียวเคยมีโอกาสได้ไปดูนะคะเขาจะเอาใยไหมนะคะไป ทำเป็นเส้นใยแล้วก็ทอเป็นผ้าผืนยาวๆสวยมากเลยนะคะ บางคนนะคะจะเอาหนอนข้างในไปรับประทานได้ด้วยนะคะ อ่ะ เมื่อคุณหนอนจะอยู่ในนี้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะเด็กๆจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเพื่อที่จะได้รอกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามมีปีกนะคะ และในที่สุดค่ะ เมื่อถึงเวลาที่รอคอย คุณผีเสื้อก็ออกมาจากดักแด้นะคะ กลายเป็นผีเสื้อโตเต็มวัย โดยผีเสื้อนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะ ที่เด็กๆเห็นว่าสวยๆเนี่ย คือเขานะคะ ใกล้ที่ใกล้ถึงเวลาไปของเขาแล้วนะคะ ผีเสื้อเวลาฟักออกมาก็จะต้องรีบผสมพันธุ์กันนะคะ โดยเขาก็จะใช้ ปีกอันแสนสวยของเขานะคะ ล่อผีเสื้อตัวอื่นมาเพื่อที่เราจะได้ กำเนิดผีเสื้อตัวใหม่นั่นเองค่ะ โดยเวลาชีวิตของผีเสื้อตัวเต็มวัยจะอยู่ประมาณ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งค่ะ ฉะนั้นเวลาเด็กๆเจอผีเสื้ออย่าไปแหย่เขานะคะ หรือไปทำให้ปีกเขาเสียหาย เพราะว่านี่เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาแล้ว ฉะนั้นเราควรจะปล่อยเขาให้อยู่ตามธรรมชาตินะคะ เพราะอีกไม่นานเขาก็จะไม่อยู่แล้ว แล้วเมื่อเขาเจอผีเสื้ออีกตัวหนึ่งเขาผสมพันธุ์กัน ก็จะฟักไข่ตัวใหม่ออกมา เป็นหนอนผีเสื้อตัวใหม่นั่นเองค่ะ นะคะ อ่ะเรามาสรุปวงจรชีวิตของผีเสื้อกันก่อนนะคะ สิ่งแรกเลยคือไข่นะคะ ผีเสื้อจะฟักหนอนหนอนจะฟักออกมาจากตัวไข่ของเรานะคะ กลายเป็นหนอนผีเสื้อนะคะ โดยจะมีลักษณะแตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่จะมีลักษณะสีเขียวอ่อน แต่บางพันธุ์ก็มีสีน้ำตาล สีขาวนะคะ สีเหลือง นะคะ บางพันธุ์จะมี ขนปุยปุยหรือว่ามีหนามด้วย และเมื่อผีเสื้อของเราเอ้ยคุณหนอนของเรานะคะ กินใบไม้จนเพียงพอพร้อมที่จะแปลงร่างกายเป็นผีเสื้อ เขาก็จะฟักตัวค่ะ อยู่ในรังไหมของเขาเรียกว่าดักแด้นะคะ และเมื่อเขามีปีกพร้อมสมบูรณ์ เขาก็จะฟักออกมาจากดักแด้กลายเป็น ผีเสื้อตัวเต็มวัย และเมื่อเจอผีเสื้อ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะผสมพันธุ์กันเพื่อ เพื่อฟักไข่ผีเสื้อตัวใหม่ๆออกมาเป็นวัฏจักรวงจรของผีเสื้อค่ะอ่ะคราวนี้คุณครูเหมียวนะคะ มี คุณเหมียวมีคลิปวิดีโอนะคะอยากจะมา เปิดให้ดูด้วยนะคะ อ่ะรอสักครู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูเหมียวเปิดให้ดูนะคะอ่ะได้ยินเสียงไหมคนไหนได้ยินเสียงยกนิ้ว ได้ยินนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้ วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ เพลงผีเสื้อเพราะไหม อ่าเดี๋ยวได้เวลาที่เด็กๆนะคะจะเริ่มทำงานนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษขึ้นมาเลยค่ะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะอ่าเด็กๆคะเตรียมกระดาษขึ้นมาและเขียนคำสั่งนะคะวันนี้จงเลือกวาดภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อมาหนึ่งอย่างเมื่อกี้เราเรียนไปสี่อย่างใช่ไหมคะมีไข่
คุณครูเหมียวสวัสดีค่ะ
มีหนอนผีเสื้อ มีดักแด้แล้วก็มีผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะให้เลือกมาหนึ่งอย่างซึ่งคุณครูเหมียวจะโชว์ตัวอย่างทั้งสี่แบบนะคะเพื่อที่เด็กๆชอบอันไหนนะคะชอบอันไหนก็วาดอันนั้นมาให้คุณครูเหมียวดูนะคะอ่ะเดี๋ยวอันแรกคุณครูเหมียวจะให้ดูภาพของ ไข่ผีเสื้อนะคะคุณครูเหมียวก็จะวาดใบไม้นะคะเด็กๆวาดตามสำหรับคนที่ชอบไข่นะคะอ่ะ ให้วาดใบไม้เพราะว่าเวลาผีเสื้อจะไปวางไข่จะวางไว้ที่ใบไม้นะคะเพื่อที่ฟักออกมาจะได้กินใบไม้เลยแล้วก็วาดไข่กลมๆนะคะอ่ะคุณครูเหมียววาดไข่กลมๆหนึ่งอันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขียนด้วยนะคะว่าเป็นวงจรช่วงไหนของผีเสื้อ อ่ะสำหรับคนที่ชอบไข่นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็เขียนชื่อนะคะอ่ะต่อไปอันที่สองเมื่อไข่นะคะฟักออกมาก็จะเป็นตัว หนอนนั่นเองค่ะ ตัวหนอน นะคะ ตัวหนอน อวบอ้วนกลม คนไหนชอบหนอนวาดหนอนได้เลยนะคะเวลาวาดนะคะก็วาดวงกลมต่อๆกันนะตัวหนอนแล้วก็มีขาให้เขาหน่อยเขาจะได้เดินได้นะคะหนอน นะคะ หนอนผีเสื้อนะคะก็จะ กินใบไม้นะแล้วแต่นะคะว่าจะสีอะไรแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีเขียวอ่อนแต่ก็มีสีอื่นด้วยนะคะบางคนถ้าคนไหนนะคะเคยเห็นนะคะจะมีสีขาวด้วยแล้วก็มีสีน้ำตาล บางตัวมีหนวดด้วยนะคะ มีหนาม เล็กๆตามตัวนะคะหนอน นะคะเป็นช่วงที่จะสะสมอาหารเยอะที่สุดนะคะเพื่อเตรียมสำหรับ เปลี่ยนเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะ อ่ะสำหรับคนที่ชอบหนอนนะคะ อันต่อมาหลังจากที่กินอาหารจน พร้อมที่จะเปลี่ยนร่างแล้วนะคะเขาก็จะ ไปนอนจำศีลนะคะเราเรียกช่วงนี้ว่า ดักแด้นะคะเห็นไหมเราก็จะวาดกิ่งไม้นะคะแล้วก็มีตัวเขาห้อยออกมาสำหรับคนที่ชอบดักแด้นะคะอ่ะ ก็สามารถวาดดักแด้ได้นะคะ เป็นช่วงที่ผีเสื้อของเอ่อหนอนของเรานะคะก็จะสร้างใยไหมมาหุ้มห่อหุ้มตัวเขาแล้วก็นอนจำศีลนิ่งๆอยู่เป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะได้รอให้เขาเปลี่ยนร่างจากหนอนกลายเป็นผีเสื้อให้เขามีปีกงอกเปลี่ยนลักษณะตัวนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือช่วงที่สวยงามที่สุดของผีเสื้อนะคะเป็นช่วงโตเต็มวัยก็สามารถวาดเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยได้นะคะผีเสื้อนะคะก็จะมีปีก มีลักษณะสวยงามเพื่อ เพื่อที่จะได้ให้ตัวอื่นนะคะมาช่วยเป็นคุณพ่อของคุณพ่อหรือคุณแม่เพื่อที่จะได้สร้างผีเสื้อตัวใหม่นั่นเองค่ะ นะคะ หลังจากที่เด็กๆเลือกวาดภาพ วงจรชีวิตของผีเสื้อที่เด็กๆชอบแล้วนะคะให้เขียนด้วยนะคะว่าอยู่ในช่วงไหนของวงจร เมื่อเขียนเสร็จแล้วอย่าลืม เขียนชื่อจริงของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กผู้หญิงเขียนดอยอ เด็กผู้ชายเขียนดอชอและตามด้วยชื่อจริงของเด็กๆและนามสกุลค่ะหลังจากนั้นให้เขียนเลขที่ด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็กๆนะคะเลขที่เท่าไหร่ เมื่อเขียนและวาดภาพโดยสมบูรณ์แล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ดูว่าผีเสื้อของเด็กๆในจินตนาการมีสีอะไรหรือว่าช่วงไหนนะคะที่เด็กๆชอบ เวลาระบายสีนะคะระบายให้สวยเลยนะคะเมื่อเด็กๆตรวจสอบดูว่าเขียน มีความสวยงามไหมเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะให้ ถ่ายรูปนะคะให้ถ่ายรูปผลงานของเด็กๆนะคะ ส่งลงมาในไลน์กลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจสอบว่าผลงานของเด็กๆเรียบร้อยดีไหมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะกับเรื่องผีเสื้อค่ะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครูเหมียวจะให้เวลาเด็กๆนะคะทำงานชิ้นนี้มาส่ง
คุณครูค่ะหนูเองค่ะอุ่นใจ
นะคะ สวัสดีค่ะอุ่นใจสวัสดีค่ะ อ่ะโอเคค่ะ
ส
เดี๋ยวคุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ
วัสดีค่ะ แล้วไหนล่ะคนที่มาเยี่ยมเองนะคะ
สวัสดี อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย